ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะแม่ค้าขายปลาเผาแต่ว่าโอ้โหเขามีฉายาด้วยค่ะ
ครับ อะไรครับ
แม่ค้าตู้ทองเคลื่อนที่ค่ะ
ว้าว นี่
อ่าไปกันเลยนะคะที่ตลาดถนนคนเดิน
ครับ
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเด้อพี่น้องเด้อที่ตลาดแห่งนี้นะคะมีร้านขายปลาเผาอยู่ร้านหนึ่งที่คนในพื้นที่เนี่ยต่างก็ให้ฉายาเธอว่า
เออ ว่า
แม่ค้าตู้ทองเคลื่อนที่อ่า
โอ้โฮ
นั่นก็คือเธอขายปลาเผา
นี่
ชื่อว่าเจ๊ลัดดาค่ะหรือว่านางสาวลัดดาแก้วจันดีอายุห้าสิบสองปีนะคะ
อืม
โดย สาเหตุที่แบบเจ๊ลัดดานี่ถูกเรียกว่าตู้ทองเคลื่อนที่เพราะว่าเนี่ยในตัวของเจ๊ใช่ไหมมีแต่ทองเนี่ยทั้งสร้อยสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือเยอะเยอะเออ
ดูสิโอ้โฮ โอ้สำเนียงสำเนียงพี่ได้แล้ว โคราช โคราช
<laughs> อ่ะมีสร้อยทองนะทองคำสามเส้น
อา
แหวนห้าวงใส่ทุกใส่ทุกมือเลย
เออ ครับ
กำไลข้อมือสามเส้นรวมทองคำทั้งหมดในตัวมูลค่าประมาณยี่สิบบาทโอ้โห
โอ้โฮ อุ๊ย ถ้าคิดเป็นเงินผมว่า
โอ้ตอนนี้มันแพงด้วยนะทองอ่ะ
ผมว่าก็หลายแสนเผลอ
อ่ารวมทั้งตัวก็ไม่แพงหกแสนกว่าบาทเองเออ
ๆ เฮ้ย นี่เราเราคิดตอนที่ราคายังไม่ขึ้นนะ
อ่า
แล้วตอนนี้ขึ้นแล้วอะ โอ๊ย เผลอ ๆ เป็นล้านนะ
จ้า
<laughs> จริง
เขาก็ถามว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยเจ๊บอกว่าเจ๊เขาใส่แบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร
ๆนะ อ๋อ ชอบส่วนตัว
เป็นความชอบส่วนตัวไม่ได้อวดรวยนะ
ไม่ได้อวดรวยหรอก
ไม่ได้อวดรวยแต่ว่าชอบแล้วก็อยากจะใช้ทองเนี่ยเหมือนดึงดูดลูกค้า
<laughs> อ้าว
อ่าซึ่งเขาขายปลาเผานี่วันละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัวเลยนะ
อ้อ
อ่าเป็นเงินได้ประมาณโอ้วันหนึ่งก็วันละหมื่นห้าประมาณเนี้ย
โอ๊ย เบา ๆ
เบาๆกำไรที่ได้ก็เอาไปลงทุนต่อนี่แหละแล้วก็ซื้อทอง
เออ เฮ้ย
เก็บเอาไว้นั่นเองนะคะ
เฮ้ยผมว่านะ เรื่องของเรื่องการใส่ทองเนี่ย ไปขายของก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
อ่า ค่ะ
แต่พอมาเป็นข่าวแบบนี้
อ่า
เจ๊จ๋าต้องระวังแล้วนะ คือบางทีเนี่ยมิจฉาชีพมันมารอบข้าง บางทีเราไม่รู้ตัวนะ
อ่า
ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงนะเจ๊จ๋า
อ่าถ้าอย่างนี้เจรดาเดี๋ยวต้องจ้างต้องจ้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บอดี้การ์ด
บอดี้การ์ดคุ้มครองเหมือนร้านทองอ่ะ
อ๋อ
อ่าเขาต้องมีคุ้มครองนะ
เออ
อ่าเราก็รู้สึกเป็นห่วงอ่ะ
เอางี้ จ้างได้ยังอะ ถ้ายังมานี่ ทางนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางไหน
เดี๋ยวไปคุ้มครองให้
อันแน่เอาตัวเองให้รอดก่อน
นะ <laughs> พี่ฝน
<laughs>
แหม ช่วงนี้เรา แบบมีงานอะไรให้เราทำเราก็ทำหมดแหละ
เออจ้ะจ้ะจ้ะที่ทำทุกอย่างนี้ก็เพื่ออะไรคะ
<laughs> ก็เพื่อใช้หนี้ <laughs>
<chuckles>